สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ C++ อันนี้ก็จะเป็นวิดีโอภาคต่อของโปรแกรมที่ผ่านมาครับที่เราทำค้างไว้ก็คือเราทำได้แค่interface ของมัน และในวันนี้เราก็จะมาทำในส่วนของ header file แล้วก็ CPP ให้โปรแกรมนี้จบไปเลยนะครับ ถ้าสมมุติว่ามันไม่ยาวเกินไปนะครับ เราจะมาลองดูก่อนว่าไอ้ stack เนี้ยนอกจากจะมี pop add แล้วก็ show แบบนี้เราจะมีอะไรอีกบ้างก่อนอื่นนะครับ ที่เรารู้ก็คือว่าอ่าเราจะต้องลบ destructor ก่อนเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ ก็จะมี void pop add ก่อนนะครับผม add แล้วก็แค่นี้ void pop แล้วก็มีอะไรอีกบ้าง show ใช่ไหมครับผม โอเคครับ ในที่นี้ผมจะลอง run ดูก่อนนะครับ เพราะว่าเอ่อยังยังยังครับยังโอเคครับ เรามาดูตรงนี้ก่อน ใน private ของเรามีอะไรบ้างก่อนอื่นเลย ลงมาดูก่อนว่าตรงนี้ก็คือว่าเราจะต้องมี array อันหนึงใช่ไหมครับผม ที่มารับตรงนี้ ถ้าสมมติว่าคุณจะนอกจากจะเป็น array คุณจะประกาศเป็น pointer เป็น dynamic pointer ก็ได้ หรือคุณจะประกาศเป็นแบบ linked list ก็ได้ ซึ่งเราจะไปคุยกันอีกอในวิดีโอข้างหน้านะครับว่ามันมีหลายวิธีมากที่จะเก็บ stack เข้าใน memory แต่ว่าในวิดีโอนี้ง่ายที่สุดนะครับ เราก็จะมี array อันนึง จะเป็น array ของ int หรือว่าเป็น array ของ float หรือว่าเป็น array ของ double ดี เอาละครับ ถึงเวลาเราจะต้องมาวิเคราะห์กันแล้วว่าเราสมควรจะใช้อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งในที่นี้ถ้าสมมติว่าคุณจะมี array ของ int ใช่ไหมก็คือ int อ่าแล้วก็ items แบบนี้นะครับผม แต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็น int item ดังนั้น array ตรงนี้มันก็จะรับ double ไม่ได้ มันก็จะรับ float ไม่ได้ใช่ไหมครับ ถ้าสมมติคุณทำเป็น double บางทีโปรแกรมไม่จำเป็นต้องใช้ค่า double มันใช้แค่แค่จำนวนเต็มๆเฉยๆ มันก็จะทำให้โปรแกรมนี้ใช้พื้นที่ในแรมมากเกินไปนะครับ วิธีการทำก็คือว่าเพื่อจะให้โปรแกรมนี้ถูกแก้ไขได้ง่ายครับ เรามาสร้าง type definition มันก่อน ซึ่งตัวนี้ผมก็จะมี type def นะครับผมจำได้ไหมครับ type def คืออะไร มันก็คล้ายกับการประกาศว่า alias name ของชนิดของ data เนี่ยคืออะไร อย่างนี้ครับ ก็ง่ายๆเหมือนกับฟังก์ชันครับ สมมติว่า type def เป็น int แล้วก็ตัวนี้จะเป็น item แบบนี้นะครับผมอ่าโอเคครับ item ตัวใหญ่ ตัวใหญ่เนี่ยมันก็จะแสดงว่าถ้ามันเจอตัวใหญ่ที่ไหน มันก็จะอ่ามันก็จะรู้ว่า item เนี่ยนะมันเป็นชนิดของ int นะ มันก็คือว่ามันเป็นอีกชื่อหนึ่งของ int ใช่ไหมครับ ถ้าสมมติว่าผมจะเป็น int item ผมก็จะมี item แล้วก็ item ตัวนี้หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่า item เนี่ยมันเป็นชนิดของ item แล้วก็ item เนี่ยมันเป็น int นะครับผม ถ้าสมมติว่าคุณต้องการให้คลาสนี้รับ double ได้ คุณก็จะเปลี่ยนตรงนี้แค่ double แค่นี้นะครับผม แล้วที่เหลือของโปรแกรมคุณก็ไม่ต้องเปลี่ยนเลยใช่ไหมครับผม ในที่นี้ผมทำให้ง่ายๆทำให้มันง่ายก่อนนะครับ ซึ่งก็คือ int โอเคครับ int item ลิ้นพันกันอีกแล้ว แบบนี้นะครับผม int item แต่ว่าอันนี้มันเป็น item เดียวไง เราจะต้องมี array อันหนึงนะครับผม แล้วใน array array นี้เราจะรู้ไหมว่าเราจะต้องใช้กี่ตัวใน stack ของเราจะรับค่าได้มากที่สุดเท่าไหร่นะครับ วิธีการทำคือถ้าสมมติคุณทำแบบนี้เป็น สิบ แบบนี้ โอเคครับ ผมจะลอง run ดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าผมลอง run ดูครับ มันก็จะบอกว่าตัวนี้ไม่ได้ทำการอ่าอะไรอะ Define หรือเปล่าแป๊บหนึ่งบอกว่า error definition implicitly declared อ๋อเพราะว่าเราลบตรงนี้ออกแล้วครับผม ผมก็จะลบตรงนี้ออกนะครับผม ผมก็จะลองรันดู ถ้าผมลองรันดู โอเคครับ มันรันผ่าน ก็แสดงว่าตัวนี้มันน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม มันน่าจะมีปัญหาก็ได้ เพราะว่าถ้าเรายังไม่เรียกใช้มัน โอเคครับ ผมจะลองสร้าง object อันหนึงก็คือ stack แบบนี้ครับ เพราะว่า s เล็กกับ s ใหญ่นี่คนละ s กันนะครับผม ผมจะลองรันดูมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่าไหมครับ บอกว่า stack was declared this โอเคครับ ดังนั้นไม่ได้ declare ใช่ไหม ก็ใส่ header file มันไปซะ แบบนี้นะครับผม แล้วผมก็จะ copy ตรงนี้มาทั้งหมด มาไว้ในนี้ เพราะว่าในที่นี้เราจำเป็นต้องใช้ cpp อ๋อไม่ใช่สิ เราจำเป็นต้องใช้ cout เหมือนกัน และในที่นี้เราไม่จำเป็นต้องใช้ standard library ก็ลบมันออกซะนะครับผม save แล้วก็จะลองรันดู โอเคครับ รันผ่านเราถ้ารันผ่านแล้วเราก็มาทำตรงนี้กันต่อเลย ซึ่งก็คือในเนี้ย ถ้าสมมติว่าคุณเปลี่ยนตรงนี้นะครับผม มัน มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมมันไม่ดีนะครับ แต่ก่อนอื่นเรามาทำแบบนี้ก่อน enum นะครับ enumeration ตรงนี้ให้เท่ากับ เป็นแบบไม่มีชื่อครับ ถ้าคุณมีชื่อก็จะเป็นแบบ enum สมมติว่าเป็น s แบบนี้ครับ คุณก็จะมีว่ามันมีเท่าไหร่ สมมติว่าคุณมีอันนี้ อันนี้มันก็จะคือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ถูกไหมครับ แล้วตรงนี้ก็จบด้วย semicolon ถ้าคุณต้องการให้มันเป็นแบบอัตโนมัติ แบบตั้งค่าอัตโนมัติ คุณตรงนี้ให้เข้าเป็น สี่ ตัวนี้ไม่เท่ากับ ห้า หก เจ็ด แบบนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าในที่นี้ผมจะสร้าง enum แบบไม่มีชื่อ แล้วใน enum ตรงนี้มันก็จะเป็น max แบบนี้นะครับ max ตรงนี้ให้เท่ากับ สมมติว่าตรงนี้ให้เท่ากับ ห้า นะครับผม แล้วตรงนี้ก็จะเป็น item ตรงนี้ก็จะเป็น max ซะแค่นี้ครับ หรือคุณจะใช้เป็น static constant ก็ได้นะครับผม แล้วอะไรต่อ เรามาดูตรงนี้ ในการจะหาว่า ในการจะติดตามว่า stack ของเรามีกี่ตัว เราต้องใช้ pointer อันนึง ซึ่งถ้าเป็น pointer เนี่ย มันก็จะยุ่งยากพอสมควรเอาเรื่องอยู่ แต่ว่าในเมื่อเรามี array ตรงนี้แล้ว เราก็ต้องการแค่ index เฉยๆครับ และ index ในที่นี้ก็คือ int ก็คือ ผมก็จะให้กำหนดให้มันเป็น index แค่นี้นะครับผม ใน int ใน int index เนี่ยชื่อไม่ค่อยน่าไม่ไม่ค่อยมีความหมายเท่าไหร่ คุณมาดูตรงนี้ครับ ตัวนี้เราตั้งชื่อว่าเป็น top ดีกว่าทำไมจะต้องเป็น top เพราะว่าถ้าสมมติว่า stack มัน empty ใช่ไหมครับ stack มันไม่มีอะไร top มันก็จะชี้ไปที่ตำแหน่งที่ศูนย์นะครับผม ถ้าเขามาเพิ่มมา หนึ่ง มันก็จะชี้ไปตำแหน่งที่ หนึ่ง อันนี้อันนี้คือค่าข้อมูลนะครับ แต่ว่าถ้าตำแหน่งอะไรตรงนี้มันก็จะเริ่มศูนย์ใช่ไหมครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม อะไรก็ว่ากันไป ดังนั้น top เนี่ยมันจะชี้ตัวตัวข้างบนสุดเสมอ ก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมมันชื่อ top ทำไมผมสร้างตรงนี้ชื่อว่า top นะครับผม แล้วถ้าคุณลบคุณก็จะลบจากตรงนี้ใช่ไหมครับ ก็คือลบจาก top ดังนั้นไอตัว top เนี่ยมันก็จะเป็นไอตัวติดตามว่า array เนี้ยมันวิ่ง subscript มันไปถึงไหนแล้ว ซึ่งในที่นี้มันก็จะมีจาก index นะครับ ก็เปลี่ยนเป็น top ซะเพื่อให้ดูง่ายๆนะครับผม โอเคครับ คงไม่มีอะไรที่จะขาดอีกแล้ว เราก็มาทำกันเลยนะครับ มาตรงนี้ copy มันมา แล้วก็จะมาวางไว้ในนี้นะครับผม ฮ่าฮ่าฮ่า tab tab ตรงนี้ stack constructor เนี่ย ทุกครั้งที่เราสร้าง object ผมอยากให้ top มันเท่ากับศูนย์ทำไมทำไม top ต้องเท่ากับศูนย์ด้วย เพราะว่าถ้า top เท่ากับศูนย์เนี่ย มันก็จะแปลว่า stack empty ใช่ไหมครับผม ซึ่งก็เป็นเหตุผลว่าทำไมจะต้องทำแบบนี้ โอเคครับ เข้าสู่เนื้อหาของโปรแกรมจริง ๆ กันสักที แล้วในตรงนี้ก็จะอยู่ในคลาสของ stack copy ตรงนี้มานะครับ stack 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 add เอาเลยสิครับ add ตรงนี้ก่อนที่มาทำ add เรามาทำโชว์ก่อนดีกว่า เพราะโชว์ง่ายสุด ผมชอบทำโชว์ก่อน ซึ่งก็คือว่า if นะครับ top ถ้า top เนี่ย มันเท่ากับศูนย์นะครับผม ถ้า top เท่ากับศูนย์ให้บอกว่า cout บอกว่า stack is is empty แบบนี้นะครับผมไม่ต้องขึ้นบรรทัดใหม่ก็ได้ แล้วถ้าสมมติว่าแค่นี้นะครับ ถ้ามันศูนย์ก็บอกว่า stack empty นะครับผม ถ้ามันเต็มก็ไม่ไม่จำเป็นต้องโชว์ว่า stack มันเต็มก็ได้นะครับผม หรือคุณจะโชว์ก็ได้ เดี๋ยวเราค่อยค่อยมาทำทีหลังก็แล้วกันนะครับ โอเคครับ แล้วส่วน add มีอะไรบ้าง add ก็คือว่า if ถ้า stack มันเต็มใช่ไหมครับ if add ไม่ใช่ add top หมายความว่าถ้า top เนี่ย ถ้า top เนี่ย มันเท่ากับ max เนี่ย ตรงนี้นะครับ ถ้า top มันเท่ากับ max ดังนั้นก็จะบอกว่า stack มันเต็ม แล้วเราก็จะไม่รับค่านะครับ ก็คือว่าถ้า top เนี่ยเท่ากับ max ซึ่ง max เท่ากับ สิบ นะครับผม แล้วก็จะบอกว่า ตรงนี้ cout ขึ้นบรรทัดใหม่นิดหน่อยแบบนี้ครับ ก็คืออแบบนี้แบบนี้แบบนี้โอ้โหศิลป์นะครับ stack is full โอเคครับโหศิลปะจังเลย ดังนั้นมันก็จะต้องจบด้วยไอตัวย้อนกลับแบบนี้ฮะแค่นี้นะครับผมแล้วก็ slash n ขึ้นวันซะแค่นี้ครับ แล้วอะไรต่อ ถ้าเราบอกว่า stack is full มันจบใช่ไหมครับ ในเมื่อมันจบแล้ว คุณมาดูตรงนี้นะครับ ผมกด save ถ้ามันจบ ถ้าตรงนี้มัน add มันจบเสร็จแล้วมันก็เบรก พอมันเบรกเสร็จมันก็จะวิ่งกลับมาที่ clear screen ดังนั้นเราจะดูไม่ทันเลยใช่ไหมครับ ถ้าเราอยากให้มันรอแป๊บหนึ่งเราก็จะต้องบอกบอก user ว่า เฮ้ย user กด enter หน่อยนะ ก็บอกว่า press enter to continue แบบนี้นะครับผม ไม่ต้องจุดๆๆให้เขาซะ แบบนี้แล้วก็ scene get นะครับ ฟังก์ชันที่ช่วยงานเราเต็มที่ แบบนี้ else นะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย ถ้า top มันไม่เท่ากับ max เนี่ย ไอ item ของเราเนี่ย ซึ่งก็คือตัวนี้นะครับผม item เนี่ย item ของ top เนี่ย ให้เท่ากับ Item ของ top นี้ให้เท่ากับ n เอาเลยครับ แล้ว n คือตรงไหน ถ้า top ไม่เท่ากับ max ก็ให้ประกาศมา item ก็คือตัวนี้นะครับผม ก็คือชนิดของตรงนี้ก็คือชนิด int นะครับผม item n แล้วก็เราจะรับค่าเข้ามา cin n แบบนี้ ก่อนที่จะรับค่า n เราก็จะหาโมยซะว่า นี่ครับ enter your element อันเดียวนะครับ element อันเดียว เขาก็จะ enter มา เราก็จะรับ n แล้วนั้น แล้วก็ item เท่ากับ top เท่ากับ n พอ top มันเท่ากับ n เรียบร้อยแล้ว พอ item top นี่นะครับ เท่ากับ n ซึ่งก็คือว่าสมมุติว่าตรงนี้มันเป็น i i ศูนย์ใช่ไหมครับ ในเมื่อ item ศูนย์เท่ากับ n ดังนั้น i top เนี่ยมันก็จะไม่มันก็จะต้องมาชี้ตัวถัดไปนะครับผม เพื่อเตรียมที่จะมารับ ถ้ามี item เสร็จมันก็จะเตรียมที่จะมารับตรงนี้นะครับผม ดังนั้น top ของเราก็จะ plus plus เข้าไปซะนะครับ และในที่นี้ก็จะเป็น top plus plus อ่าโอเคครับ แล้วอะไรต่อ add คงจะไม่มีปัญหาแล้วนะครับผม ตรงนี้ก็จะบอกบอกว่า end of add ซะ end of add แล้วตัวนี้ก็จะเป็น end of pop โอเคครับ เพื่อจะให้ดูง่ายๆนะครับผม แล้ว pop นี้คืออะไร ถ้าสมมุติว่าก่อนอื่นเราต้องเช็คก่อนว่า ถ้า stack มันว่างเนี่ย เราก็จะไม่ pop มันนะครับ ก็คือว่า if uh, top เท่ากับ ศูนย์ แบบนี้ ถ้า top เท่ากับ ศูนย์ เนี่ย ก็ให้บอกว่า stack มันก๊อปตรงนี้เลยนะครับ stack is empty ถ้า top เท่ากับ ศูนย์ ให้ print บอกว่า stack is empty แบบนี้หมายความว่ามันลบมันมันจะลบไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่ามันไม่มีอะไรให้ลบแล้วนะครับผม แล้วยังไงต่อ else ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยไอ้ top ของเราเนี่ยก็ให้เท่ากับลบลบไปซะ top ลบลบหมายความว่าเราจะลด top ขึ้นมาอันนึงนะครับ ซึ่งในที่นี้ถ้าสมมุติว่าคุณมีอันนึงใช่ไหมครับ ก็คือว่าคุณเริ่มจากศูนย์พอคุณ add ไปหนึ่งใช่ไหมครับ ดังนั้นไอ item ศูนย์เนี่ยมันก็คือค่าตัวนี้สมมุติว่า item ศูนย์มีค่าเท่ากับหนึ่งนะครับ top มันก็จะลบไป ถ้าสมมุติว่าคุณป๊อปนะครับผม คุณป๊อปมันก็จะชี้มาที่ตรงนี้นะครับผม แต่ว่าถ้า print เนี่ยมันจะอยู่ที่โชว์ไง เพราะว่าโชว์คุณเห็นไหมครับว่าโชว์ตรงนี้ อ่าโอเคครับ โชว์เรายังไม่เสร็จ ดังนั้น else ถ้า top ไม่เท่ากับศูนย์เนี่ย ให้ทำการ print ตัวนี้นะ ก็คือว่า for int int i เท่ากับศูนย์แล้วก็ i น้อยกว่า top แบบนี้นะครับผม ผมไม่ได้ว่า i น้อยกว่าหรือกับ top นะครับ ดังนั้นก็จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราสามารถใช้แบบนี้ได้ ถ้าสมมติว่า top มันลบๆนะครับผม เรามาคิดดูก่อนก่อน คิดดูง่ายๆนะครับ ก็คือว่าเริ่มตั้งแต่ศูนย์โอเคครับ ในเมื่อศูนย์คุณใส่หนึ่งเข้ามา top มันก็จะกลายเป็นหนึ่ง ในเมื่อเวลาคุณโชว์เนี่ย i เท่ากับศูนย์ใช่ไหม i น้อยกว่า top ดังนั้น i มันก็เท่ากับศูนย์นะครับผม แล้วมันก็โชว์แค่หนึ่งเพราะว่า i มันน้อยกว่า top ไง เพราะ top มันเป็นหนึ่งใช่ไหมครับผม โอเคครับ คุณเข้าใจ แล้วทีนี้ก็จะเป็น cout item Item ของ i นะครับผม แล้วก็เว้นบรรทัดนิดนึง ไม่ใช่เว้นบรรทัดเว้นช่องว่างนิดนึงนะครับผม ตรงนี้โอเคครับ ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเหมือนเดิมครับ press enter to continue ตรงนี้นะครับผม วางนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดก็จะมาลองดูว่าถ้ามีผิดเราค่อยมาแก้ด้วยกันนะครับผม ผมจะลองรันดูนะครับอ่าก็บอกว่า enum อืม max เท่ากับห้า function definition doesn't declare parameter ก็แสดงว่า max ไม่ได้ declare ในเมื่อ max ไม่ได้ declare ก็ปัญหาก็อยู่ที่นี่เพราะว่าในนี้มันผิด <laughs> enum นะครับ ไม่ใช่ imam enummer enummer เห็นไหมครับ มันขึ้นสีตรงนี้ละ โอเคครับจะลองรันดู โปรแกรมทำงานถูกต้องทุกอย่างนะครับ แล้วตัวนี้บอกว่า show element of stack โอเคครับ เรามาสร้างกันเลย ในที่นี้เราก็จะพร้อมแล้วนะครับผม ถ้ามัน show element of stack แทนที่จะ show element เราก็จะใช้แบบ stock stack นะครับ stack show ตรงนี้แค่นี้จบนะครับผม แล้วตรงนี้ก็จะเป็นแทนที่จะเป็น cout stock add เราก็จะมาสร้างตรงนี้ซะว่าเป็นตรงนี้นะครับผม stack add stock ติด stock อยู่ด้วยเลย แบบนี้ครับก็เป็น stack pop แล้วตัวนี้ก็จะเป็น stack show แค่นี้นะครับผม ก็ง่ายๆไม่มีอะไรนะครับ จะลองรันดูมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่าเห็นครับก็คือ stack empty ใช่ไหมครับ ถ้าผมจะพยายาม pop มันผมกด p นะครับ ผมกด enter ไปมันก็บอกว่า stack is empty press enter to continue แบบนี้ครับผม ถ้าสมมติว่าผมใส่ a add ใช่ไหมครับ enter your element ใส่ไป สอง สาม สี่ เห็นไหมครับ สอง สาม สี่ ก็จะขึ้นมาตรงนี้ ถ้าผม pop มัน p นะครับ ผมกด enter ไป ก็บอกว่า stack is empty นะครับ ก็คือเรา pop โอเคครับ ผมจะลอง add ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ a ก็ add ไป สอง a add ไป สาม a add ไป สี่ a add ไป สมมติว่าเป็น ห้าจุดหกเจ็ด แบบนี้ครับ เราก็จะได้ ห้า เพราะว่าในที่นี้ของเรามันเป็นตรงนี้นะครับผม item ของเรามันเป็น int แล้วก็ array ของเราเป็น int มันจะรับค่าเป็น double ไม่ได้ ถ้าคุณต้องให้มันเป็น double ก็เปลี่ยน int เป็น double ดังนั้น item ของเราก็จะเหลืออยู่ตรงนี้ มันจะไม่เปลี่ยนนะครับนะครับจะลองรันดูกันต่อ ผมจะใส่ให้มันครบๆนะครับ แล้วในที่นี้มันครบ ห้า ตัวแล้วใช่ไหมครับ ถ้าผมจะพยายามใส่อีกอันหนึงมันก็บอกว่า stack is full please enter to continue มีครับผม ถ้าสมมติว่าผมใส่ผิดนะครับผม มันก็จะไม่ขึ้นอะไรเลยใช่ไหมครับผม ถ้าผมใส่ผิดมันก็จะไม่ขึ้นอะไร แต่ว่าถ้าสมมติว่าผมใส่ pop แบบนี้ครับผม มันก็จะ pop ถ้าผมใส่ display d มันก็แค่จะ display ก็อยู่ตรงนี้แล้วนะครับผม แล้วผมก็จะ pop ไปเรื่อยๆนะครับ pop ไปจนกว่ามันจะบอกว่า stack empty นะครับผม แล้วก็ q ก็ exit goodbye ครับผม สนุกไหมครับโปรแกรมนี้ แล้วคุณสามารถจะสร้างโปรแกรมอะไรได้เยอะ ถ้าคุณชอบเกี่ยวกับสร้างโปรแกรมแบบนี้ครับ ลองหาโจทย์ในอินเทอร์เน็ตดู แล้วก็มันมีโปรแกรมหลายหลายอย่างเยอะแยะ หรือว่าคุณอาจจะคิดออกมาแล้วก็สร้างเองก็ได้นะครับผม แล้วก็ทดลองดูไปเรื่อยๆสำหรับวิดีโอนี้ก็แค่นี้ครับ มีอะไรสอบถามได้ข้างล่างแล้วเจอกันในวิดีโอหน้าครับผม สวัสดีครับ